สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนเจอกันกับผมกิตตินะครับบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ กับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับผม คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2023 นะครับ กับเมื่อวานผมบ่ได้ลงภาพนิ่งเนาะแต่ว่าเมื่อวานผมเทเป็นคลิปอยู่ เป็นเลขตัวเก่าจากวันที่15เนาะ4 5 6 7 8 แล้วก็ เลขเด่นกับตัวเดิมครับ7กับ8รูดวิ่งตัวเดิมครับ รูดวิ่งตัวเดิมก็คือเลข8เลข8ก็มาตั้ง3น้อยนะครับโอ้ ว้าว เลข8มา4น้อย เลยคือกันกับเมื่อวานนี่เนาะ เลข8มา4น้อยเลย นะเดี๋ยวมาสรุปกับผลงานกันช่วงท้ายแล้วกันนะครับแต่ว่า คลิปนี้ เริ่มต้นที่แนวทาง มือนี้ก่อนนะครับ เลขวิ่นหาตัวครับ เลขวิ่นหาตัว0 1 2 3 4ครับ0 1 2 3 4นะครับ0 1 2 3 4ส่วนเลขเด่นครับ2ตัวคือเก่า0กับ4ย้ำครับ0กับ4เลขวิ่งรูด ตัวเดียวครับ4ครับ4ตัวเดียวนะ2ตัว3ตัวเน้นๆ เป็นยังบ่ได้นอกจาก40 43แล้วก็03ครับ หมู่บ้านออก0 30ตัวอีกนะไอ้หวยฮานอยปกติเนาะออก30ตัวครับ830 <laughs> ตอนหนึ่งจากหวยไทยเนาะ นะครับ ย้ำครับ40 43 30นะครับส่วน3ตัวเน้นๆ3ชุดคือกัน014 024 034นะครับ014 024 034ครับ เลข2ตัวนะครับวิ่นจากเลขวิ่นหาตัวสิได้25ชุด บนล่างก็สิเป็น50ชุดครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ วิ่นจากเลข5ตัวเนี่ยสิได้10ชุดแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามนะครับ ก็ผมแบ่งปันไปแล้ว3ชุดเหลืออีก7ชุดให้พ่อแม่พี่น้องไปวิ่นเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเนาะ ถ้าว่าอยู่นี่ความเป็นไปได้มันหน่อยนะครับ นะที่ผม เลขเด่นเลขเน้น2ตัว3ชุด นะครับ อยากได้2ตัวเพิ่มอีกเกาเลขเด่นน่ะเลข0กับเลข4ไปวิ่นกับเลขวิ่นนั่นแหละเสร็จมี00 01 02 03 04นะครับ40อันนี้ก็อยู่ในเลขเน้นๆแล้วนะ40 41 42 43 44นะครับ สีได้เป็น10ชุดนะ บนล่างนะครับ04กับ40บ่ต้องกลับ44กับ00ก็บ่ต้องกลับมัน จาก10ชุด มันสิประมาณเท่าไหร่ฮะ <laughs> นะ มันสิกลับแต่41 42 43นะครับ41 42 43 3ชุดแล้ว01 02 03 6 12 13 14 15 16 16ชุด16ชุดเป็น32ชุดครับบนรางนะครับจากเลขเด่นนะเอาวินกับเลขวินนะเนาะ0กับ4ไปวินกับเลขวินข้างบนหาตัวเนาะ ถ้าว่างบนรางมันจะเป็น32ชุดนะครับเนาะ สรุปผลงานหมู่บ้านนิดนึงครับ สรุปผลงานหมู่บ้านนิดนึง ผมให้เด่น7กับ8ลูด7ลูด8นะครับ ลูด8ลูดวิ่ง8นะครับ8มาทั้ง4น้อยครับผม82 382น้อยเฉพาะกิจนะครับผม184โอ้อันนี้ เขาเลขวิ่งพร้อมนะแล้วก็เขาเลขลูดพร้อมนะ184บนแล้วก็76 76กลางนะครับน้อยพิเศษเนาะ ส่วนน้อยปกตินี่830กับ39ล่างนะครับ น้อยปกตินี่มาเฉพาะเลข8ตัวเดียวแต่ว่าตัววิ่งติดอยู่นะ ส่วนน้อยวีครับ554ก็เขาเลขวิ่งอีกนะครับหาซี่แตก3ตัวเลยนะครับแต่ว่าผมบ่ได้วิ่นเลข เบิร์ดเลขตองเลขหามเนาะสำหรับ3ตัวนะครับ แล้วก็8ซี่อีกครั้งหนึ่งครับ2ตัวล่าง8มาครบทั้ง4น้อยครับส่วนน้อยกาชาดเนี่ยผมบ่ หูข้อมูลว่ามันออกตัวไหนนะครับปกติ2มื้อที่ผ่านมาเนาะวันที่14กับ15น้อยกาชาดกับเขาเลขวิ่งเลขรูดนำนะครับโอเคหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอยากสนับสนุนการหาข้อมูลกับ แคปชั่นด้านบนนะครับสำหรับ Facebook นะครับช่องทางการสนับสนุน ส่วน YouTube อยู่กองบรรยายใต้คลิปครับ สามารถสนับสนุนการหาข้อมูลได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ